อืม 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 อืม
นะครับผมนะครับเพลงไหนนะครับผมติดค้างไว้ก็สามารถเล่นให้ได้กับตามขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะ บอกให้พอเขาเด้อบัดนี้เด้อ คนรอพี่พา จะมาทางเดิน ให้เห็นใจคนมีเมีย ฟังไว้เสียงมา
อืม
รอมานั่งเด้อน้องเมียผู้จึงให้ คน ถึงบ่เป็นเมีย พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมีย ตั้งกันแน่น้อง คนงาม
บักม่วงน้อย
ก่อนนั้นกันเด้อนาเวทีมา เห็นใจคนมี เมียก็นานฟัง มาแบ่งปัน เวลาไปหาสัน เธอก็รู้ว่าพี่รักเพียงใด ก็กันอยู่ทุกวันเวลา ภรรยา มาช่วยช่วยครัวเรื่องครอบครัวนั้นแต่ขอเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักษา บอกงามๆเลย
ข้าว
เป็นจังไหนถือว่าเป็นอย่างเป็นจังถือว่าเป็นอย่างบอกให้บอก
ก็ลูกก็ไม่ได้กินเลยทีนี้ตาย
ขอร้อง
เหรอแล้วเราอาดอกไว้โรงพยาบาล
โลให้ได้บาทได้พอดีได้
มีหมูนะน้องนิดเอาหมูเอาถ้วยหมูมาแล้ว ไม่ใช่ถ้วย
จะรีบไปทางใด
แก้วใคร
จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ
เออตายเพราะมันไหวจัง
บอกให้ ความสัมพันธ์สองเรา
รัก
ใครว่าชนว่าชน
ว่า
ชาวบ้าน อย่าถือว่าท้อ ยังคง